ความเดิมตอนที่แล้วฉันโดนคำสาปเพราะว่าฉันได้แอบเปิดกล่องสุ่มเจ้าของกล่องที่คุณยายมอบให้ก็เลยโกรธฉันทำให้ฉันโดนคำสาปไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยฉันจะตาย นี่คือลูกสาวของเจ้าของกล่องลับนั่น เธอก็ได้เดินทางมาหาคุณยาย ซึ่งเป็นคุณยายของฟักทองนั่นเอง เน่แกปล่อยให้หลานแกเนี่ยเปิดกล่องลับได้ยังไงกัน
อ๋อ หลานฉันไปเปิดตอนไหนอะ
หลานแกเนี่ยไปเปิดในรถไฟแล้วก็แอบไปช่วยพวกผี อะไรกันหลานฉันเหรอ
ฉัน
ฝากไปให้คุณเดเบิล
ไม่ใช่แกซะหน่อย
ตัดมาที่ฟักทอง ตอนนี้เธอกำลังเจรจากับยมทูตเพื่อขอขึ้นรถไฟอีกครั้ง
เธอก็ขึ้นได้นะ แต่ว่าเธอจะตาย
อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้ว
เธอจะยังขึ้นไปช่วยพวก
ผีอยู่ไหม
ไปค่ะเฮ้ย
ฟักทองก็ได้เข้ามาในรถไฟแล้วก็ยืนยันว่าจะเข้ามาช่วยพวกผีอีกครั้ง
เย้ ในที่สุดเธอก็กลับมา
เย่เย่เย่
เธอก็ได้ขอตัวไปนั่งท้ายขบวนเพื่อนั่งดูอาการตัวเองเพราะตอนนี้เธอกำลังจะตายด้วยเมื่อเธอเดินคำสาปนั้นเข้า
ด้วย
แต่ว่าก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งแอบขึ้นรถไฟมาเหมือนกัน
และนี่นายเป็นใครอะสวัสดีนะ ฉันน่ะมาตามหาน้องฉันที่รถไฟมรณะนี่
ที่
กลัวน้องฉันไม่ได้ไปเกิด
อ้าวงั้นดีเลยมาช่วยกันฉันน่ะกำลังช่วยพวกผีๆที่อยู่บนรถไฟนี้ไปเกิดเหมือนกันงั้นเรามาช่วยกันนะ แต่ว่าไม่อีกกี่ชั่วโมงนี้ฉันจะตายแล้วนะ เพราะว่าฉันโดนคำสาป
สไปก็เลยได้ใช้ตัวนี้เพื่อช่วยให้ฟักทองหายจากการโดนคำสาป
เอาล่ะ พวกเธอจะช่วยฉันยังไงอ่ะ จริงๆแล้วความต้องการของพวกเราสองคนก็คือได้ออกไปแต่งงานกัน แต่พวกเราตายก่อนน่ะ
ช่วยพวกเราด้วยนะ
อืมมันก็พอมีทางนะ เดี๋ยวพวกฉันเนี่ยจะไปขอยมทูตดูนะว่าขอให้ออกจากรถไฟมรณะนี้แป๊บหนึ่งได้ไหม
จ๊ะ
เออเอาแบบนี้ดีไหมฟักทอง
อืมก็ได้นะ และแล้วพวกเขาก็เดินออกจากรถไฟแล้วก็ขอร้องเนี่ย
พวกผมสัญญาว่าจะพาพวกเขามาให้ทันเวลาขึ้นรถไฟรอบนี้ครับโปรดครับท่านยม
ได้
เฮ้ย เอาละเอาละรีบมาให้ทันเวลาก่อนแล้วกันนายสองคนเนี่ย
นะ ต้องทำอะไรให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว เมื่อพวกเขาทั้งสองคนฟักทองแล้วก็สไปซ์เนี่ยก็ช่วยจัดงานแต่งงานให้กับเจ้าผีสองคนนี้ พวกเขาก็ดีใจมากแล้วก็รีบไปเปลี่ยนชุด
เอาละน่าจะเริ่มพิธีได้แล้วนะบ่าวทำการสวมแหวนเลย
นะ
ดีใจจังเลยนะพี่เราได้แต่งงานกันแล้ว
เมื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สวมแหวนกันสำเร็จ ความต้องการของพวกเขาก็สำเร็จไปด้วยให้พวกเขานั้นสามารถไปเกิดได้เขารู้สึกขอบคุณมาก
ทำ พวก
กลับมาที่รถไฟเช่นเดิม ลูกสาวเจ้าของกล่องลับก็มาเห็นกล่องลับเข้า เธอจึงทำพิธีเก็บกล่องลับ และเมื่อเธอมองเห็นเจ้าวิญญาณตัวหนึ่งที่อุ้มเจ้าหนูเธอก็ได้ขู่ว่า
อยู่ น้อยเป็นวิญญาณตัวเดียวที่อยู่เหลือบนรถไฟสินะ
ฉันจะเอาแกมาเป็นลูกน้อง
แกปฏิเสธฉันไม่ได้หนูไม่ไป
ได้หรอกกล่องลับนี้ฉันจะเขียนลงว่าให้แกมาเป็นลูกน้อง
เดี๋ยวฉันจะจดชื่อแกแล้วก็เขียนว่า
จงเป็นทาสฉันตลอดไป
มานี่เลยนะ
เมื่อสไปซ์และฟักทองมาเห็นเข้า
เฮ้ย นั่นมันน้องสาวฉัน
พี่สไปช่วยหนูด้วย
นี่คุณจะทำอะไรเนี่ยเป็นผีเด็กที่น่าสงสารที่สุด
เขา
คุณก็ยังจะเอาเขาไปงั้นเหรอ
คุณมันแย่ที่สุด เฮ้ยเฮ้ย
นี่สินะคงเป็นเจ้าของกล่องสินะ ทำไมคุณถึงได้ร้ายขนาดนี้เนี่ย
ฉันเขียนลงในสมุดแล้ว
ว่ามันเนี่ยต้องเป็นลูกน้องฉันและเป็นทาสฉันตลอดไปอ๋อ
อ๋อ
น้องแกสินะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลาก่อนแล้วกันนะ
ช่วยด้วย
อ่ะโคล่าไอ้นะ น้องฉัน
ฮะนั่นน้องนายเหรอ
สวยแล้วไงล่ะ เราต้องรีบไปตาม
ฉัน ฉันจะตาย
เฮ้ย เธอเป็นอีกแล้วเหรอเนี่ย คำสาปกำลังทำงานสินะเดี๋ยวฉันฉีดอันนี้ให้นะ
งั้น
แล้วเธอจะอยู่ได้
เฮ้ย ฉันเกือบตายไปแล้วขอบคุณมากเลยนะสัญญาว่าฉันจะช่วยน้องนายนะว่าพวกเราหาทางลงเถอะ
ฉัน แต่ ฟักทองและสไปซ์ก็ติดอยู่รถไฟสายมรณะนี้ พวกเขาก็ต้องรอคนมาช่วยถึงจะออกจากรถไฟนี้ได้
นี้
และเมื่อไม่นานมานี้คุณยายของฟักทองก็ได้มาสังเกตเห็นว่าทองไม่กลับบ้านสักทียายเลยแอบขึ้นรถไฟสายนี้มาแล้วก็มาเจอฟักทอง
นี้ ว่า คุณ เฮ้ยหลานยายเหรอเนี่ย
ยายมาแล้วดีใจจัง
ยายขอโทษหลานยายขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะยายตอนนี้มันปัญหาใหญ่ก็คือของเจ้าของกล่องลับนั่นน่ะเขียนในสมุดโน้ตว่า
ลูก จะเอาผี
ไปทำทาสให้ไปเป็นลูกน้องมัน
โอ้ยยายคิดแล้วเชียว
ยายไม่น่าให้กล่องลับมันเลย
เดี๋ยวยายจะพาออกไปนะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปชิงกล่องนั่นกลับมา
แล้วก็ไปช่วยเจ้าผีนั่นกัน
โอ้คงเป็นน้องนายสินะ
ใช่ครับ
เมื่อลูกของเจ้าของกล่องนี้มาถึงบ้านก็ได้ใช้ให้ผีนั้นเธอก็ได้ใช้งานผีอย่างทรมาน
บ้าน
ถ้าไม่ทำตามฉันก็จะอ่านบทนี้แล้วจะฆ่าเธอ
เมื่อเจ้าหนูแฮมสเตอร์ได้ทีเขาก็ค่อยๆหลบหนีออกตรงนี้และเขาก็มาอยู่ตรงนี้เขาได้ทำสัญญาณ
เขา
เพื่อให้สไปซ์นั้นรับรู้เพราะนี่คือโค้ดลับทั้งคู่เมื่อสไปซ์มาถึงพวกเขาก็ต่างดีใจที่ได้เจอกัน
เฮ้ยดีใจจังเลย
แล้วน้องฉันล่ะเนี่ย
แต่เป็นสัญญาณที่ดีน้องฉันอาจอยู่แถวนี้งั้นฉันจะพาแกออกไปก่อนนะ
เจอแฮมสเตอร์แล้วเหรอน้องนายล่ะ
แล้ว เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวฉันจะให้คุณยายฉันเข้ามานะ
ยายฉันน่าจะมีเวทมนต์หลายกว่าพวกเราพวกเขาก็ได้ออกไปบอกคุณยาย
มันหลายมากเลยนะพวกหนูไม่ต้องเข้าไปนะเดี๋ยวยายจะเข้าไปจัดการเอง
นะใหญ่นี่ และแล้วคุณยายก็ได้เข้ามาในบ้านหลังนี้
อ๋อถือปากกาสมุดเอาไว้จดใช้งานคุณนะสิฉันโมโหนะ
เฮ้ยเอ้ยมาได้ไงเนี่ย
ก็เดินเข้ามาสิไอ้โง่ถามแปลกๆเอาล่ะเจ้าหนูเล่นเปียโนนั่นน่ะออกไปก่อนแล้วกันนะ
เจ้าหนูโคล่าก็รีบวิ่งออกจากที่นี่แม้แกจะขโมยทาสฉันไปอย่างนั้นเหรอไม่มีวันนั้นซะล่ะแกจะเอายังไงแกว่ามาสิอย่าไปนะ
พี่ หนูมาแล้วดีใจจังเลย
โอ้เจ้าหนูโคล่านึกว่าเองจะตายแล้ว
แล้วยายฉันล่ะเฮ้ยพวกเขาสองคนได้เจอกันแล้วยายฉันล่ะฉันต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วยยายอะไรกันเนี่ย
ฟักทองเธอเริ่มเป็นห่วงคุณยายเธอก็เลยรีบวิ่งเข้าไป
โอ้ยมาพร้อมกันเลยสินะหลานกับยายฉันจะเสกให้เป็นองุ่น
เอ๊ะหลบไปหลานไปเลยใช่แล้วแหละตอนนี้คุณยายกลายเป็นต้นองุ่นไปแล้ว ลูกสาวคนนี้ก็ดีใจมากเลยสมน้ำหน้า
ฉันชนะแล้ว
แต่ว่ากรรมก็ตามสนองเขาเมื่อยมทูตเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
โอ้ยแน่
ฉันให้กล่องลับมาทำความดี
แต่กลับเอาไปทำความชั่วงั้นเหรอ
เออเปล่านะคะ
เอาล่ะ
กลับกับฉันได้แล้ว
แกต้องไปขึ้นรถไฟสายมรณะซะ
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ไป ไม่
ไม่
เมื่อเรื่องราวจบลงฟักทองก็เสียใจมากเธอจึงเก็บเพียงพวงองุ่นไว้เป็นตัวแทนของคุณยายแต่แล้วเจ้าหนูตัวนั้นก็ร้องขึ้นเหมือนอยากบอกอะไรบางอย่าง
อ๋อมันอยากบอกว่าให้เอาสมุดแล้วก็ปากกาลับออกมาเขียนว่าความต้องการของเธอคืออะไรเพราะฉันว่ามันคือตัวแทนของคุณยายด้วยองุ่นด้วยนะใส่ในกล่องลับไว้แล้วเธอเนี่ยก็เขียนมันออกมาเลย
เนี่ย
ฉันอยากให้คุณยายกลับมาเหมือนเดิม
และแล้วคุณยายก็ได้กลับมา
เอ๋
โอ้หลานรัก
เย
ในที่สุดยายก็มา
้
โอ้พวกหลานทำได้แล้วเนี่ยโอ้ยายดีใจเหลือเกินทั้งๆที่จริงแล้วยายจะตายแล้วแท้ๆ
ดีใจจริงเลยคุณยายกลับมาแล้ว
เมื่อเรื่องราวผ่านไปไปก็ได้มาส่งน้องสาวที่จะมาบอกลาให้เธอนั้นไปเกิดใหม่ได้แล้วเมื่อหมดเวลาลง
ไป เพื่อ หนูกลับแล้วนะไว้หนูไปเกิดใหม่นะไม่รู้ว่าจะเกิดเป็นอะไรแต่ว่าดีใจที่พี่มาฝากเจ้าแฮมสเตอร์ด้วยนะ
ช่วย
bye bye นะพี่ขอบคุณที่ช่วยฉันฮะไม่เป็นไร bye bye เอาล่ะท่านโยมรอแป๊บหนึ่งนะคะเออฉันขอบอกลาแฮมสเตอร์ตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะไปนะเอาล่ะแกไม่ต้องคิดถึงฉันนะเป็นเด็กดีด้วยถ้าเราเกิดมาเจอกันอีกฉันกับแกจะได้เต้นด้วยกันโอเคไหม
แล้ว ไว้ ไม่
ต้องร้องไห้หรอกนะเพราะเดี๋ยวพวกเราก็ได้เจอกันอีก
ทั้งแฮมสเตอร์แล้วก็เจ้าหนูโคล่าร้องไห้ล่ำลากันแล้วกับว่าโคล่าน่ะจะเดินทางไปไกลมากพวกเขาก็ได้เต้นล่ำลากันเดี๋ยวไว้เรามา
ล่า
dance กันใหม่นะ อ่าได้เวลาแล้ว
เออเดินทางปลอดภัยนะโคล่าพี่จะคิดถึงและพี่จะเลี้ยงเจ้านี่ให้ดีเลย
เอาละค่ะคุณยม หนูพร้อมแล้วหนูไปได้เลยนะ
เอ้า
ไว้ชาติหน้าตอนบ่ายๆแล้วค่อยเจอกัน
เอ๋ยโอเคงั้นเธอไปเกิดได้เอจะให้เกิดเป็นอะไรดีนะเธอไม่มีกรรมแล้วไปเกิดเป็นคนละกันนะอ๋อ
เอ้า เจอ จริงเหรอ
เออนั่นสิแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนนะไปได้แล้ว
โอ้ลาก่อนทุกคน
เมื่อโคล่าน้องสไปหายวับไปกับสไปก็เอาแต่ร้องไห้ถึงน้องสาวของเธอแต่แล้วยมทูตก็มาพูดกับสไปว่าจะสกเกษียณแล้วนะกำลังหาตัวแทนมาทำหน้าที่ไม่รู้ว่าพวกเธอเนี่ยอยากเป็นยมทูตหรือเปล่าถ้าตายแล้วมาเป็นยมทูตแทนฉันหน่อยสิฉันขี้เกียจทำหน้าที่แล้วฉันก็อยากไปเกิดเหมือนกันนะสไปและฟักทองก็ไม่ได้ตอบตกลงแล้วคุณยายก็ได้เข้ามาไม่รู้ว่าคุณยายนี่มาทำไม
ได้ ตา คิด ฉันก็จะ ฉันกำลัง ที่ แต่ เอ้า
เกือบลืมไปเลยนะคุณยายของฟักทองนี่เอง
อ๋อยายมาทำไมอ่ะ
โอ้ลืมแจ้งเลยว่าคุณยายเธอเนี่ยหมดอายุไขแล้วนะเธอต้องไปติดในรถไฟแทนถึงพวกเธอจะช่วยเขาได้เนี่ยเธอก็แก่ลงอยู่แล้วถึงเวลาเธอก็ต้องไปนะเอาล่ะได้เวลาบอกลากันแล้วเอออย่าเสียใจเลยนะหลานรักยายผิดเองที่นำกล่องนั้นออกมาให้หลานจริงๆแล้วกล่องนั้นไม่ควรตั้งแต่แรกแต่ยายไม่คิดจะโทษหลานหรอกนะไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจอะไรทั้งนั้น
นะ เพราะ แล้ว เอา ฮะ แต่ นี่มันเป็นความผิดของหนูเหรอ
ไม่ใช่ความผิดของหลานสักนิดถึงเวลาของยายแล้วก็ไม่มีใครช่วยได้ยายไปละนะ
มัน ไม่จริง หนูเพิ่งช่วยยายนะ
และแล้วคุณยายก็ได้เสียสละชีวิต
เพื่อให้
ฟักทองนั้นอยู่ต่อไปและเธอเองก็จะได้พ้นคำสาปสักทีรถไฟสายนี้จะไม่จอดที่ไหนเลยเพราะมันคือรถไฟสายมรณะลับสำหรับคนที่ทำไม่ว่าจะเป็นบาปร้ายแรงหรือว่าอะไร
นะ บาป
คุณยายของฉัน ฉันคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วสิมีทางไหนเลยเหรอคะที่จะช่วยได้
ไม่ หรือว่าฉันควรพอแค่นี้กันนะเรามันจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะท่านยมท่านยมช่วยด้วยสิไม่มีทางแล้วจ้ะบ๊ายบายนะกลับไปใช้ชีวิตพวกเธอซะ
เรื่อง ท่าน
เมื่อเวลาผ่านพ้นไป สไปซ์แล้วก็ฟักทองก็ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน เอ่อ ฟักทองคิดถึงยายอีกแล้วเหรอ จะบอกว่าเราไปดูลูกกันเถอะลูกจะตื่นแล้ว
ใช่แล้วแหละพวกเขาก็แต่งงานกันแล้วก็มีลูกด้วย
โอ้ลูกเราตื่นแล้ว
น่ารักจังเลย
ฟักทองมาดูลูกเราสิ
เออหน้าตาเหมือนน้องโคล่าเลยนะคิดถึงคุณยายจังเลย
แต่ไม่เป็นไร
แค่นี้พวกเราก็มีความสุขแล้ว
ทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างแฮปปี้
จบแล้ว